สามโคกเรดิโอ
คุณหมอครับมีคุณผู้ฟังถามมาครับอันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับว่าถ้าเกิดว่าพบว่าตัวเองมีตุ่มน้ำอยู่ที่เท้าเนี่ยครับ จะต้องทำยังไงดีจะต้องเจาะไหมครับ
ถ้ามีตุ่มน้ำเราก็เก็บเอาไว้ใส่น้ำกินนะครับ
คุณหมอ
รอบสองมันไม่ได้จริงๆว่ะ เออ
เอาเป็นว่า <coughs> ปกติถ้าทำไมถึงไม่มีตุ่มน้ำอยู่ที่เท้าได้นะ
มันเกิดจากการเสียดสี
รองเท้าไม่พอดีเปล่า
ไม่ก็คือ เออรองเท้าไม่พอดีมีการเสียดสีอะเนาะที่เคยเป็นเราก็เคยเป็นอะไรเงี้ยก็คือว่ารองเท้าใหม่ใช่ป่ะ
รองเท้าใหม่เออ
เออรองเท้าใหม่แล้วก็หรือว่า
อืมอ๋อโอเค
ถุงเท้ามันไม่ฟิตอ่ะหมายถึงว่ามันไม่ฟิตเราก็ต้องไปวิ่งไกลๆอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อืม
อืม
โอเค
อืม
แล้วปรากฏมันก็มา
มันอยู่
มันก็ ตอนจบมันก็คือ
เป็นตุ่ม
แดงพอแดงแล้วทิ้งไว้วันรุ่งขึ้นเป็นตุ่มอืม
อ๋อโอเค ก็พวกนี้ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการเสียดสีนะครับแล้วก็มันก็ทำให้มี การแยกชั้นของชั้นผิวหนังขึ้นมาทีนี้คือตอนนั้นมันก็จะเริ่มมีอาการอักเสบใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นตุ่มน้ำขึ้นมาตามนี้ <coughs> ทีนี้ถามว่า จะทำยังไงกับมันดีมอยู่ที่ขนาดแหละถ้าสมมติว่าขนาดไม่ใหญ่มากก็หาพวกไม่ต้องเจาะเนาะไม่ต้องเจาะไม่ต้องอะไร
อืม
ก็เอา พยายามหาเรื่องอะไรนะ วัสดุปิดแผล แบบที่มัน
อืม
มี padding นิดนึงที่แบบหนาๆหน่อยนึง ก็คือแปะไปเลย
พลาสเตอร์ยาได้ไหมคะ
แล้วก็ พลาสเตอร์ยาไม่ค่อยอยู่อะครับ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงการใส่รองเท้าคู่นั้นไปก่อนแล้วก็หรือว่ารองเท้าที่มันเป็นที่จะไปกดตรงที่มันเป็นตุ่มน้ำอ่ะ
อื ม
อืม
อืม
ว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าการเจาะเนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้มันอยู่ที่เท้าไงมันสัมผัสมันใกล้พื้นใกล้อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมบางทีไปเจาะเสร็จปุ๊บมันก็มีติดเชื้อลามเข้าไป
อืม
ถ้าเราเจาะแล้วใส่แล้วเราทาทิงเจอแล้วปิดแผลได้ไหม
ถึงเจอ
นี่บอกอายุเลยนะเนี่ย
เบตาดีน
อิงเจอ
เบตาดีนก็ได้อะ
เบตาดีนได้ไหม
โอ้ยโดนหมอหัวเราะเยาะคิดดู
โดนหมอปั้นหัวเราะด้วยนะ
ไม่พูดถึงความว่ายาแดงนี้ก็เก่งขนาดไหนแล้วนะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ยาแดงมันยังมีขายอยู่ใช่ไหมเนี่ย
มีมีมี
ไม่รู้
มีมี
ไม่รู้
มีตามร้านยาจีนอ่ะเขา import เข้ามาขาย
ว่า
มันเป็นตำรับที่มันไม่น่าจะมีในประเทศไทยนะวะไม่มีใครผลิต
อืม
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เขาใช้เสลดพังพรกัน
ฮะ
ฮะ หนักกว่าเดิมอีก
อ่ะแต่ว่ากลับมาสมมติถ้าเกิดว่าแบบมัน
ใช้เบตาดีนนะเดี๋ยวนี้
เออ
เดี๋ยวนี้ใช้เบตา
ไม่ได้จริงๆ
เออมันได้
ดีน
ต้องพูด
ไหมมันได้ไหม
ต้องจริงๆต้องพูดว่าโพวิโดนไอโอดีน เพราะเบตาดีนเป็นชื่อ
อ๋อจะเบตาดีจะเป็นยี่ห้อ
เบตาดีนมันเป็นยี่ห้อมึงเห็นเป็น
ยี่ห้อ
ครับ
ยี่ห้อแรกเขา ก็ถือเสมือนเป็น generic name ไปแล้ว
เออ
<coughs> สรุปคือถ้าสมมติว่าแบบมันใหญ่มากเนี่ยทำยังไงก็ไม่
อืม
อืมมันไม่สามารถเขาเรียกว่าอะไรนะทำยังไงมันก็ไม่สบายอ่ะ
อืม
กับตรงเนี้ยเอาอะไรมาแปะมันก็ไม่อยู่อ่ะก็โอเคอาจจะเจาะก็ได้แต่เจาะแล้วเอาน้ำออกพอแล้วก็ให้หนังอ่ะมันแปะอยู่ตรงนั้น
อ๋อไม่ต้องเลาะเอา
อืม
หนังออกเนาะ
ไม่ต้องเลาะเพราะว่าคือการเลาะเนื่องจากว่ามันใหญ่มากไงถ้าสมมุติว่าเลาะเอาหลังคามันออกเนี่ยเอาหนังตรงนั้นมันออกเนี่ยมันก็จะทำให้
ก็เหมือนเปิดโอกาสให้เชื้อโรคเข้าไปใช่ไหม
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยก็คือมันก็จะโพลนต่อการติดเชื้อมากขึ้น
อืม
นั่นคือถ้าสมมุติว่าเจาะวิธีเจาะยังไงก็คือก็ใช้เข็มคือถ้าอยู่ที่บ้านนะถ้าอยู่ที่บ้าน จะใช้เข็ม เย็บผ้าก็ได้จะทำให้มันสะอาดด้วยการเอาแอลกอฮอล์มาเช็ด
เข็มเย็บผ้าเลยเหรอ
ลนไฟ
จะลนไฟก็ได้
แล้วก็ไฟลนปะ
จะลนไฟก็ได้อะลนไฟก็ ก็ได้นะเพราะว่าถ้าสมมติลนจนกระทั่งแดงเนี่ยลนจนกระทั่งแดงเนี่ยอุณหภูมิมันก็เกิน100เกินอะไรอยู่แล้วแหละก็แบบอาจจะถึงเป็นกันไป200-300องศาได้อยู่แล้ว
อ่า อืม
แล้วตอนจิ้มก็จะฟู่
แล้วก็เจาะ อืม
เย้ยเหมือน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวมันจะไปจอดตอนร้อนๆได้ยังไง
พวกซาดิซึมเลยว่ะ
เพราะข้างในมีน้ำอยู่ใช่ไหม <laughs> ฟู
สุกเลย
แล้วก็ใช้ <coughs> ใช้แอลกอฮอล์ก็ได้ครับใช้แอลกอฮอล์เช็ดแล้วก็รอให้แห้งนิดนึงแล้วก็เช็ดที่ตรงที่มันเป็นตุ่มน้ำด้วย แล้วก็รอให้แห้งหน่อยแล้วก็เจาะจึ๊บ
อืม
แล้วก็เอาน้ำออกเอาน้ำออกเฉยๆ
พยายามบีบให้น้ำมันออกแล้วปะ
ก็คือให้มันแฟบอ่ะให้มันแฟบ
อืม
อ่า
จริงๆเจาะสองรูจะช่วยการระบายน้ำได้ดีกว่านะถ้าเจาะรูเดียว
แล้วก็ ใช่
อื
อ๋อ
เหมือนที่เราเหมือนที่เราเจาะกระป๋องอ่ะมันเจาะสองรูฮะปึ๊บปึ๊บ
ม
อ๋อ
แล้วก็ปล่อยให้แห้งสักประมาณ3 วัน3 วัน 7 วันหนังก็จะเริ่ม หนังตรงที่เป็นหลังคาก็จะเริ่มพองแล้วก็ลอกออกฉีกขาดตามแรงเสียดสีอื่น
ไม่ไม่
อืม มันจะแห้งแล้วมันก็จะค่อยๆหลุดออก
ให้ มันจะแห้งมันจะแห้งแล้วก็จะหลุดออกเหมือนเป็นคล้ายๆสะเก็ดแผล แต่ต้องรอให้แห้งนะ
อ๋อมันถือว่าหลุดแล้วก็หลุดเลยไม่ได้ไปแปะติดแล้วก็สร้างเป็น ซ่อมแซมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ๆไม่
เออจริงๆจริงๆคือ ที่เราปล่อยหนังไว้ตรงที่มันพองอ่ะเพราะว่าคือเราจะใช้หนังของเราเองนี่แหละเป็นวัสดุปิดแผลอืม
อ๋อ
อ๋อ
แล้วตัวหนังใหม่มันก็ไปหนังใหม่มันก็สร้างขึ้นข้างใต้
อย่างนี้
หนังใหม่ใช่หนังใหม่ข้างล่างก็ค่อยๆสร้างแล้วก็มา
อีกที มาชนกัน
ชนกันอืม
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าไม่เจาะเลยมันก็จะค่อยๆถูกดูดซับกลับเข้าไป เป็นหนังหนาๆอีกทีหนึ่ง
หรือบางทีมันก็แตกเองเปละมาเอง
เออหรือบางทีโป๊ะออกมา
อุ้ยอันหลังแสบ
ดังนั้นคือถ้า ดังนั้นคือถ้าหากว่ามันใหญ่มากเนี่ยก็แนะนำให้เจาะแต่ว่าห้ามเอาหนังออก
อืม
อืม
แต่ถ้าแบบว่าเล็กๆเล็กๆเนี้ยก็หา วัสดุปิดแผลที่มันหนาๆหน่อยเป็นแพดเนี่ยไปซื้อตามร้านขายยาก็ได้เขา ร้านขายยาที่มันใหญ่หน่อยอ่ะก็จะมี วัสดุปิดแผลถามเขาบอกว่าแบบสำหรับใช้ปิดพวก แผลกดทับหรือว่าพวกอะไรเนี้ย เขาจะแบบมีเป็น วัสดุปิดแผลที่สำหรับดูดน้ำด้วยดูดน้ำด้วยแล้วก็นิ่มด้วยก็แปะ
อ๋อ
เป็นแผ่นเล็กๆเป็นแผ่นเล็ก
ก็
เย่
ไว้
เดี๋ยวปิดท้าย
ถ้าเกิดใครเป็นก็ ปิดท้ายเลยครับ
เขา พอดีอันนี้เป็นรายการในเครือสามโคกเรดิโอนะครับเราก็เลยมาให้ความรู้เกี่ยวกับตุ่มสามโคก จริงๆที่สามโคกอ่ะมันมีตุ่มจริงๆเขาผลิตตุ่มขึ้นมา
ครับสวัสดีนะครับคุณผู้ฟังครับ
ครับตรงวัดสิงห์นะครับก็เป็นเนินดินน่ะตอนนี้เขายังเก็บเป็นอนุรักษ์เป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ไปดูกันได้ ไม่มีอะไรเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ฟัง
ครับ
<laughs>